สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเรียนรู้พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เป็น บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ วันนี้ก็ จะสอนอีกแม่พิมพ์หนึ่งนะครับ แล้วก็อีก สภาพคราบกรุ ที่มี เนื้อหาแตกต่างกันนะครับ องค์นี้จะมี ผิวชำรุดอยู่ตรงบริเวณด้านล่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะสอนวิธีการดู พระ องค์นี้แบบง่ายๆนะครับ ว่าพระองค์นี้สมควรจะเป็นพระแท้ หรือว่าเป็นพระปลอมดีนะครับ หลักง่ายๆก็คือเราจะต้องศึกษาจากแม่พิมพ์นะครับ พิมพ์ทรง โดยเราเรียนรู้จากอะไรนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะต้องเรียนรู้จากพวกลักษณะทางกายภาพต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยตัดด้านข้างนะครับ เช่นตัดด้านนี้ชิดนะครับ มันจะมีเส้นบังคับพิมพ์ตรงแนวนี้นะครับ ก็คือเราดูแบบง่ายๆนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีเส้นบังคับพิมพ์ที่วิ่งลากยาวลงมาตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ให้สังเกตไล่ตั้งแต่พระเกศนะครับ ลงมาพระพักตร์นะครับ พระศอคอ แล้วก็แนวหัวไหล่นะครับ ซอกแขนทั้งสองข้าง แล้วก็เส้น ชายจีวรนะครับ หัวเข่าด้านซ้าย หัวเข่าด้านขวานะครับ จะมีลักษณะการ เอียงสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ อันนี้คือหลักวิธีการดูแม่พิมพ์นะครับ ส่วนหลักวิธีการดู ความเก่าของพระเนี่ย เราจะต้องสังเกตจากผิวนะครับ ผิวตรงด้านนอก นะครับ จากคราบกรุที่เราเห็นนะครับ แล้วก็ผิวตรงรอยกระเทาะ นะครับ จากที่เราทำหล่นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สุดวิสัยนะครับ ที่เราคิดว่า ไม่น่าจะพลาดตรงจุดนี้นะครับ แต่ตรงนี้ก็เหมือนเป็นการดีนะครับ เพราะว่าเหมือนกับสอนให้เราเรียนรู้นะครับ ว่าพระแบบนี้ตอนแรกๆเนี่ยดูก็เหมือนกับคิดว่าคราบ พวกนี้น่าจะเป็นพระที่ทำเทียมเลียนแบบนะครับ แต่พอเราเห็นเนื้อในแล้วเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับ หลักวิธีการดูพระเราก็ต้องศึกษาจากด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ขอบข้างนะครับ เดี๋ยวก็จะ นำลงกล้องให้ทุกคนได้เห็น ผิวนะครับ เดี๋ยวคนดูภาพที่ผมซ้อนไว้ให้ทุกคนดูประกอบนะครับ ว่า พระที่ผมถ่ายรูปไว้กับ ที่ผมลงในกล้องเนี้ยนะครับ ดูเปรียบเทียบกันนะครับ ศึกษาแบบง่ายๆ อันนี้คือผิวที่เราผ่านกล้องขยายนะครับ 10x อันนี้ก็จะเป็นคราบธรรมชาติเห็นไหมเราเห็นแบบนี้เนี่ยเราก็คิดว่า คราบพวกนี้สามารถที่จะทำปลอมได้นะครับ คือเวลาคนศึกษาเรียนรู้ใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไร เห็น <coughs> พระจากตำราเนี่ยจะไม่ค่อยมี หรือว่าไม่ค่อยได้เจอคราบแบบนี้นะครับ ให้จำหลัก ง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นพระ อยู่ในตำราเนี่ยส่วนใหญ่พระพวกนี้เขาจะลอกคราบหรือว่าล้างออกนะครับพระองค์นี้เนี่ยในอนาคตต่อไปก็จะถูกล้างนะครับ ถูกลอกคราบออกเช่นเดียวกัน ทีนี้พระองค์นี้มันก็เลยนำเอามาสอน นะครับ อันนี้ผิวเดิม จากที่เขาขึ้นจากกุนะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้เนี่ยคือผิวที่เขากระเทาะ ที่เราทำหล่น เดี๋ยวให้เห็นดูเนื้อในนะครับ เนื้อเขาจะมีลักษณะหนึบนุ่มนะครับ มันไม่ใช่เห็นเป็นเนื้อปูนทั่วไป นะครับ อย่างที่เราเข้าใจ อันนี้คือเนื้อพระ พยายาม โฟกัสให้มัน ใกล้จุดโฟกัสมากที่สุดนะครับ แล้วก็เรียนรู้ดู เราจะเห็นเนื้อของเขาจะมีลักษณะเป็นผิวอ่อนๆนะครับ แล้วก็จะมี จุดขาวๆปรากฏอยู่ จริงๆต้องเห็นผ่านตาเราผ่านกล้องนะครับ อันนี้ผมแค่ ทำเป็นคลิปผ่านวิดีโอไว้ให้ทุกคนได้ศึกษา ถ้าเห็นของจริงเนี่ยมันจะชัดกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่า ก็สามารถที่จะคาดเดาได้นะครับว่ามันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้แบบนี้ นะครับ เนื้อเขาจะแตกต่างกับพวกปูนปลาสเตอร์นะครับ เห็นไหมเนื้อเขาจะมีลักษณะเป็นเนื้อที่มีความแกร่ง นะครับ แต่ก็มีความ หนึบนุ่มปรากฏอยู่ให้เราเห็นให้นึกภาพตอนที่เราเอาถั่วลิสง มาหักนะครับ แล้วก็เอากล้อง 10x ส่องดู มันจะคล้ายๆกับเนื้อพระสมเด็จ อันนี้คือเนื้อที่ หัก ถ้าไปส่องกับแสงแดดเนี่ยมันจะเห็น เป็นแสงระยิบระยับนะครับ ก็คือจะพวกนี้จะเป็นพวกซิลิคอนสะท้อนแสง เข้าตาเรานะครับ ทีนี้เราดูตรงนี้เราก็ดูศึกษาแม่พิมพ์ ของเขาไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคราบพวกคราบไขน้ำปูนนะครับ ที่เขาอยู่ในกุ ภาพนี้มันมีทั้งถูกแช่น้ำนะครับ ถ้าถูกแช่น้ำเนี่ยมันก็จะมีคราบอีกแบบหนึ่งนะครับ พอ <coughs> น้ำระเหิดแห้งไปนะครับ เขาก็จะปรากฏคราบอีกแบบหนึ่งให้เราเห็น เดี๋ยวผมจะดูจะให้ทุกคนเปรียบเทียบกับ แร่หรือว่าผงชนิดหนึ่งนะครับ ที่สมเด็จโตเนี่ยท่านใช้ผสมอยู่ นะครับ อันนี้เป็นด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีคราบที่มันจะมีรอยพระติดกันอยู่นะครับ แล้วเราแกะออก นะครับ จริงๆเราไม่ได้แกะออกนะครับ เราทำหล่นมือนะครับ เขาก็จะมีการ หลุดออกไปกระเด็นออกไปเห็นไหมเราจะเห็นคราบ ตรงนี้แล้วตรงนี้มันจะลงพื้นพอดีนะครับ แต่ถ้าลงตรงกลางตรงนี้ก็หักสองท่อน นะครับ ทีนี้เราดูผิวพวกนี้นะครับ ก็สังเกต เป็นคราบที่เขาเกิดจากธรรมชาตินะครับ เป็นคราบหินปูนนะครับ หรือคราบตะกันปูนนะครับ แต่ถ้าเป็นเซียนรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะเรียกคราบพวกนี้ว่าคราบดินขี้เป็ดนะครับคราบดินขี้เป็ดก็จะมีลักษณะเป็นสีออกเหลืองๆหน่อยนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นเนื้อหาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสีออกไม่ไหม้เหลืองๆแบบสีน้ำตาลเข้มนะครับ น้ำตาลอมแดงแบบนี้นะครับ ก็เป็นพวกคราบของ น้ำมันตังอิ้วนะครับ ที่เขา ดันตัวขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับ เป็น <coughs> แม่พิมพ์ใหญ่ เส้นซุ้มก็จะมีลักษณะ อวบใหญ่กว่าพระบางพรมนะครับ แล้วก็ฐาน ทั้ง3ก็จะมีลักษณะเป็นแท่งใหญ่นะครับ ฐานกลางก็จะมีลักษณะเป็นรอนหนานะครับ แล้วก็จะมีเห็นลักษณะเป็นขาสิงอยู่ตรงฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะมีคราบปรากฏอยู่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังแล้วก็ขอบด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นคราบหินปูนทั้งหมดเลย นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการดูพระที่ ง่ายๆนะครับ เก๊แท้เนี่ยเราก็ชี้วัดกันตรงที่ <coughs> พิมพ์นะครับ แล้วก็ เนื้อหาแล้วก็ผิวธรรมชาติความเก่าของเขา ทีนี้เรามาดูผง เขาเรียกก้อนศิลาธิคุณนะครับ พวกนี้ผงพวกนี้เขาจะมี สภาพเป็นหินในลักษณะแบบนี้ นะครับ เขาก็จะมีคราบ <coughs> เขาเรียก คราบเหมือนคราบแป้งโรยพิมพ์เห็นไหม อันนี้คือเป็นคราบฝ้าขาวๆนะครับ ที่เขาปรากฏอยู่บน ผิวของพระ สมเด็จวัดระฆัง ทุกองค์จะมีนะครับเขาจะมีพวกคราบฝ้าเป็นคราบแป้งโรยพิมพ์ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเราขัดเราลอกเขาออกตรงนี้นะครับ มันก็จะเห็นเนื้อที่เขาจะมีลักษณะใสนะครับ สีลักษณะเหมือนสีเหลืองอำพันนะครับ สีเหลืองใสโปร่งแสง นะครับ อันนี้ก็ส่องกับแสงไฟเนี่ยมันก็จะ มีลักษณะเป็นสีสว่างขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น <coughs> คราบของ ตะกันปูนเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เขาจะก่อตัวกันค่อนข้างหนาเห็นไหมฮะเขาจับคุมผิว นะครับ ผ้าพวกนี้ถ้า ถูกไอน้ำมันหรือว่าไอเราเนี่ย คราบพวกนี้เขาก็จะค่อยๆหายไปนะครับ แต่ถ้าเราไปล้างเขานะครับ แล้วไปตากแดดพวกนี้คราบฝ้าพวกนี้เขาก็จะปรากฏขึ้นมาให้เห็นอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือ ก้อนผงศิลาธิคุณที่สมเด็จโตท่าน นำมาผสม เป็น มวลสารหลักนะครับในพระสมเด็จ ทุกวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดเกตวัดระฆังบางขุนพรหมนะครับจะมีและถ้า ผสมมวลสารชนิดนี้นะครับคุณสมบัติเนี่ยจะทำให้พระมีน้ำหนัก หนักมากนะครับแล้วก็มีความแกร่ง นะครับ มีความแกร่ง ซึ่งแตกต่างกับพวกผงปูนเปลือกหอยนะครับถ้าเป็นพระอะไรที่ผสมจากผงปูนเปลือกหอยเนี่ยเขาจะมีลักษณะเบานะครับเวลาเราเดาะด้วยมือเนี่ยมันจะเบาวิวนะครับไม่มีน้ำหนักแต่องค์นี้เนี่ย เนื้อพระพวกนี้จะมีน้ำหนักแล้วครับพวกนี้เขาจะมีการงอกหรือว่ามีการ เจริญเติบโตของเขาได้เองนะครับเอาไปแช่น้ำไว้เนี่ยเขาก็จะมีการงอก หรือว่าเป็นการสร้างเปลือกผิวของเขาขึ้นมา ได้อีกเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการดูที่ ไม่ยากนะครับต้อง หาของจริงมาศึกษาเรียนรู้นะครับวันนี้ก็สอนวิธีการเรียนรู้แบบง่ายๆนะครับไม่ต้องใช้หลักวิชาการอะไรเยอะนะครับขอให้มีของแท้ และของปลอมอยู่ในมือเปรียบเทียบกันนะครับดูแลเปรียบเทียบนะครับเก๊มีลักษณะแบบไหนนะครับอย่างพระองค์นี้มีรอยแตกพระ ของปลอมก็เหมือนกันนะครับคุณลองหักหรือว่าลองกระเทาะเขาแบบนี้ดูนะครับคุณจะเห็นความแตกต่างของเนื้อที่อยู่ข้างในนะครับแต่ผมไม่แนะนำให้คุณหักพระแท้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นบาปนะครับเหมือนกับเราเขาเรียกว่า ทำลาย <coughs> พุทธศาสนานะครับพวกนี้มันจะมีวิบากกรรมเยอะนะครับทำมาค้าขายหรือว่าชีวิตคุณก็จะประสบปัญหา วิบากกรรมหลายๆอย่างนะครับก็อย่าไปทำนะครับวันนี้ก็เรียนรู้ประมาณเท่านี้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ